มาเรื่องแล้วครับ โดมิโนล้มแล้วพี่น้องครับ หลังจากที่เราเชือดกัมพูชานิ่มๆด้วยการทูต กลิ่นมันแรงครับ กลิ่นเน่าของรัฐอาชญากร มันเหม็นคลุ้ง จนตอนนี้ลูกหลงมันวิ่งไปโดนคนกลางแล้วครับ นายกอันวาของมาเลเซีย ตอนนี้โดนสื่อมาเลกับอดีตผู้นำอินโด รุมแหกจนหน้าชา โทษฐานที่ไปอุ้มหมาหัวเน่า เดี๋ยววันนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปขยี้สนามการทูตที่มันพังกันเป็นแถบๆเนี่ย สันติต้องตอกย้ำกับพี่น้องชาวไทยก่อนนะครับ ตามที่กองทัพไทย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ท่านขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชนคนไทยทุกคนเลย ยกระดับการรักษาความลับทางทหาร หรือที่เขาเรียกว่า โอ พี เอส อี ซี ในระดับสูงสุด นี่คือสาเหตุสำคัญครับ ที่ทำให้วันนี้แม้ว่าหน้างานชายแดนมันจะเดือดแค่ไหน สันติจะไม่พูดเรื่องในสนามรบ แต่เราจะตัดภาพไปเกาะติดที่สนามการทูตที่มันเจ็บแสบไม่แพ้กัน และเราชนะไปแล้วครับ พี่น้องต้องเข้าใจก่อนครับ เกมมันชัดแล้ว ประเทศไทยเดินเกมอย่างมืออาชีพครับ เราต้องชมกระทรวงการต่างประเทศของเราจำได้ไหมครับ พอทหารของเราสี่นาย โดนระเบิดใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษทหารเราหนึ่งนายขาขาด เราไม่โวยวายครับ เราทำงาน วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน กระทรวงการต่างประเทศเชิญ ห้าสิบเก้า ทูตมากางหลักฐานครับ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ หลักฐานคือระเบิดใหม่ชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่ง เอ โอ ที หรือทีมสังเกตการณ์อาเซียนก็ลงพื้นที่และยืนยันด้วยตัวเองว่าใหม่จริง ไม่ใช่ของเก่า และเป็นรุ่นที่ไทยไม่เคยมี แต่กัมพูชามีในครอบครอง ชัดไหมครับ เท่านั้นไม่พอครับ ไทยยกระดับเกม เรายื่นเรื่องถึง ยู เอ็น และญี่ปุ่น ในฐานะประธานอนุสัญญาออตตาวา นี่คือการตอกฝาโลงครับ ไทยประกาศให้โลกรู้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องผัวเมียตีกัน แต่นี่คืออาชญากรรมสงคราม กัมพูชาคือผู้ร้าย ดังนั้นละครบีบน้ำตาของกัมพูชาที่อ้างว่าไทยใส่ร้าย แถมยิงพลเรือน มันเลยแป๊กครับ โลกเขาเห็นหลักฐาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความพังของทุกคนที่เข้าข้างกัมพูชาครับ
แต่ความพีคมันอยู่ที่นี่ครับ ความน่าเชื่อถือของนายกอันวาแห่งมาเลเซีย ตรงนี้แหละครับเรื่องใหญ่ ในนาทีที่หลักฐาน พี เอ็ม เอ็น สอง มันมัดตัวกัมพูชา คนกลางที่แท้จริงที่มีศักดิ์ศรี ต้องออกมาให้ความเป็นธรรมกับไทยผู้ถูกกระทำและประณามกัมพูชาผู้ก่ออาชญากรรมสงคราม แต่อันวาไม่ทำครับ เขายังทำท่าเหมือนเป็นกลาง วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายนเขายังพูดคำเดิมๆ เรียกร้องให้ใจเย็น พร้อมเป็นผู้ไกล่เกลี่ย พยายามรื้อฟื้นข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ที่มันตายไปแล้ว ในสายตาโลกนี่คือการเข้าข้างกัมพูชาครับ และที่
น่าสมเพช
ที่สุดรัฐบาลของเขาโดนลูกหลงจนสับสนไปหมด สื่อทางการมาเลเซียเบอร์นามาดันไปโกหก อ้าง เอ โอ ที ว่าระเบิดไม่ใช่ของใหม่ โอ้โห ช่วยกันขนาดนี้จนสื่อสากลอย่าง The Diplomat ต้องออกมาแก้ว่า เฮ้ เขาแปลผิด ที่จริงมันระเบิดใหม่ นี่มันอาการมันฟ้องครับ และไฮไลท์ที่แรงที่สุด การแปรพักตร์ครั้งนี้คือเพื่อนบ้านอาเซียนที่แปรพักตร์จากความเงียบมารุมวิจารณ์อันวาครับ คนแรกอินโดนีเซียครับ อดีตผู้นำอินโดนีเซีย ซูซิโลบัมบังยูโดโยโน ผู้ใหญ่ของอาเซียน ออกมาตบหน้าอันวากลาง X หรือ Twitter ท่านบอกเลยว่าอับอายและถูกดูหมิ่น เอส บี วาย ถามว่าผู้นำอาเซียน หมายถึงอันวา ไร้น้ำยาจนต้องลากคนนอกอย่างทรัมป์เข้ามายุ่งเรื่องในบ้านอาเซียน เขาบอกว่าเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว อินโดหรือตัวเขาเองจัดการปัญหานี้ได้ ทำไมอันวาทำไม่ได้ โอ้โห เจ็บครับ คนที่สอง สื่อมาเลเซียเองเช่น มาเลเซียนาวก็ทนไม่ไหว รุมด่านายกตัวเองว่าทำไมทำตัวเป็นเด็กเดินสารหรือโฆษกให้ทรัมป์ทำไมยอมให้ทรัมป์มาเล่นละครเป็นผู้สร้างสันติภาพ แทนที่จะรักษาเกียรติภูมิของอาเซียน โดนทั้งเพื่อนบ้าน โดนทั้งสื่อตัวเองครับ อันวาหน้าแหกครับ มหาอำนาจอย่างทรัมป์เขายังรู้ทันกว่าอันวาอีกครับ ดูทรัมป์ครับ มหาอำนาจเขาฉลาดกว่า ตอนแรกวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ทรัมป์ก็ลองครับ ขู่ว่าจะระงับเจรจาภาษีกับไทย กะจะบีบให้เรากลับไปคุยกับกัมพูชา แต่พอทรัมป์เห็นหลักฐานที่กระทรวงการต่างประเทศกลาง พอทรัมป์ได้คุยกับนายกที่ชี้แจงข้อเท็จจริง พอทรัมป์เห็นว่าโลกหรือ ห้าสิบเก้า ทูตเงียบเหมือนเป็นไฟเขียวให้ไทย
เกิดอะไรขึ้นครับ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ทรัมป์รีบกลับลำทันที โดยตกลงที่จะแยกเรื่องภาษีออกจากเรื่องชายแดน ทรัมป์แก้ตัวด้วยซ้ำว่า จดหมายขู่มันออกก่อนที่จะได้คุยกัน นี่คือมหาอำนาจครับ เขารู้ว่ากัมพูชาคือเผือกร้อน คือของเน่า เขาก็รีบปากัมพูชาทิ้งทันที มีแต่อันวานี่แหละครับ ที่ยังอุ้มเผือกร้อนก้อนนี้ไว้ ยังพยายามจะลื้อฟื้นเจรจา จนโดนหางเลข โดนรุมแหกไปด้วย นี่แหละครับผลของการกระทำกรรมตามสนองของรัฐอันธพาล จนข่าวลือที่ว่าอันวาอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับอาชญากรรมในกัมพูชา อันนี้ไม่ฟันธงนะครับ แต่ แต่การที่เขาไม่ให้ความเป็นธรรมกับไทย การที่เขาต้องพึ่งระบอบฮุนในการช่วยเหยื่อ job scam หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขารายงานว่าช่วยคนมาเลกลับมาได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นคะแนนเสียงในบ้านเขา การกระทำพวกนี้มันก็คือผลลัพธ์ที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียง และทำให้ข่าวลือนั้นดูมีมูลขึ้นมาทันที นี่คือภาพสะท้อนครับ ว่าในสายตาของอินโดหรือ เอส บี วาย และสื่อมาเลเซีย ประเทศไทยคือมืออาชีพ น่าเชื่อถือและถูกต้อง กัมพูชาคือหมาหัวเน่า คือรัฐอาชญากร คือตัวปัญหาที่ไม่มีใครอยากใกล้ เพราะกลัวโดนลูกหลงเหมือนที่อันวากำลังโดนอยู่เนี่ยแหละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เรายังคงให้เกียรติพี่น้องชาวกัมพูชาที่บริสุทธิ์ ศัตรูของเราคือระบอบฮุนที่ไม่รักษาสัจจะไม่ใช่ประชาชน สรุปนะครับพี่น้อง วันนี้ผลกระทบที่กัมพูชาแพ้ แล้วยังพาคนอื่นซวยไปด้วย หนึ่ง ขอตอกย้ำเรื่อง โอ พี เอส ซี หรือการรักษาความลับทางทหารตามที่ผู้ใหญ่ขอมา นี่คือเหตุผลที่เราไม่พูดเรื่องหน้างาน แต่มาขยี้สนามการทูตที่ชนะขาด
สอง ไทยเดินเกมขาด เชิญ ห้าสิบเก้า ทูตกางหลักฐานระเบิดใหม่ พี เอ็ม เอ็น สอง ฟ้อง ยู เอ็น และญี่ปุ่น ประธานออตตาวา ล็อกสถานะผู้ถูกกระทำได้สำเร็จ สาม อันวา มาเลเซีย พลาด ในขณะที่หลักฐานชัด เขายังทำเป็นกลาง พยายามรื้อฟื้นเจรจา ซึ่งเท่ากับเข้าข้างกัมพูชา จนรมวต่างประเทศตัวเองโกหกเรื่องระเบิด สี่ โดนรุมแหก เอส บี วาย อดีตปธนอินโดบอกอับอาย ที่อันวาไร้น้ำยา จนต้องลากทรัมป์เข้ามา สื่อมาเลเซียก็ด่านายกตัวเองว่าทำตัวเป็นเด็กเดินสารให้ทรัมป์ ห้า ทรัมป์ยังฉลาดกว่า ตอนแรกขู่ภาษีไทยวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พอเห็นหลักฐานวันที่ สิบห้า กลับลำทันทีวันที่ สิบหก แยกเรื่องภาษีทิ้งกัมพูชา มีแต่อันวาที่ยังอุ้มไว้ ห้า บทสรุป การกระทำของอันวาทำให้ข่าวลือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอย่าง job scam ดูมีมูล นี่คือกรรมตามสนองที่ทำให้โลกเห็นว่า กัมพูชาคือหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครอยากคบ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ